สำหรับวันนี้นะคะกับ เจ็ด เคล็ดลับนะที่จะช่วยพวกเราแก้อาการนอนไม่หลับได้แบบถาวรนะคะสำหรับหลายๆคนนะที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะคะติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะมันจะส่งผลต่อสุขภาพของร่างกายโดยรวมของเรามากๆเลยนะคะเบื้องต้นถ้าหากว่าเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะสิ่งที่จะพบได้แบบว่าชัดเจนมากที่สุดเลยก็คือตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าเพลียนะคะไม่ค่อยมีแรงที่จะทำอะไรแล้วก็ที่สำคัญนะอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายนะคะเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะและถัดมาก็คือมันจะมีผลต่อโรคประจำตัวถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นเบาหวานเป็นความดันหรือว่ามีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงเนี่ยเวลาที่นอนไม่หลับหรือว่านอนหลับไม่ดีนอนไม่มีคุณภาพมันจะทำให้อาการของโรคเหล่านี้เนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะคุมความดันไม่ได้คุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ระดับไขมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้เคล็ดลับที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องอาการนอนไม่หลับได้แบบถาวรเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆและอยากให้พวกเราเนี่ยได้รู้มากๆเลยนะคะใครพร้อมแล้วตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับเคล็ดลับที่หนึ่งนะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยหยุดใช้โทรศัพท์นะคะหยุดเล่นโซเชียลมีเดียนะหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะเข้านอนนะคะเพราะว่าแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์จากแท็บเล็ตจากโน้ตบุ๊กนะคะหรือรวมไปถึงจากทีวีจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นประสาทของเรานะทำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยตื่นตัวนะคะใครที่ดูโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์จนถึงเวลาเข้านอนเป๊ะๆเลยอันนี้เนี่ยจะทำให้หลับยากนะคะซึ่งจะมีผลกระทบกับคุณภาพของการนอนตามมาได้เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่หนึ่งวางโทรศัพท์งดการเล่นโซเชียลมีเดียอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะเข้านอนจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและมาถึงเคล็ดลับที่สองนะคะที่จะช่วยพวกเราให้หลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือการจัดสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการนอนนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างเสียงหรือว่าอุณหภูมินะคะพยายามจัดให้เหมาะสมกับตัวเรานะคะห้องที่ใช้สำหรับการนอนคือจะต้องมืดจริงๆและก็เงียบจริงๆนะคะแล้วก็เปิดแอร์ให้เหมาะสมกับอุณหภูมิในร่างกายของเราไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะแค่นี้ก็จะทำให้เราเนี่ยหลับง่ายแล้วก็หลับดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะและมาถึงเคล็ดลับที่สามนะคะก็คืออยากให้พวกเราเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนตรงเวลาในทุกๆวันนะคะอันนี้เราเรียกว่านาฬิกาชีวิตนะมันจะทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นควรนอนไม่เกินสี่ทุ่มและระยะเวลาในการนอนในแต่ละวันเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะคือบางคนเนี่ยสามารถที่จะนอนหกชั่วโมงได้แล้วตื่นมาก็สดชื่นสามารถทำงานได้กระปี้กระเป๋าในขณะที่บางคนเนี่ยจำเป็นจะต้องนอนแบบเต็มที่แปดชั่วโมงอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะแต่ไม่ควรจะน้อยกว่าหกชั่วโมงนะคะทุกคนเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะใช้เวลาในช่วงของการนอนเนี่ยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆและ Golden Period หรือว่าเวลานอนที่เป็นเวลาทองนะคะก็คือ ให้ครอบคลุมอยู่ในช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่อันนี้เนี่ยจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ร่างกายของเราหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมานะคะโกรทฮอร์โมนคือฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นนอนและตื่นนอนให้ตรงกันในทุกๆวันนะคะนาฬิกาชีวิตของเราจะได้ช่วยทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้นนะคะและอย่าลืมวันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครอบคลุมอยู่ในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะอันนี้จะดีต่อสุขภาพมากๆและมาถึงเคล็ดลับที่สี่นะคะอยากให้พวกเราเนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเรื้อรังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ขยับตัวนะคะถ้าหากว่ามีเวลานะอยากให้ออกกำลังกายอาจจะเป็นช่วงเช้าก็ได้หรือว่าช่วงเย็นก็ได้นะคะแต่มีคำเตือนนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของการออกกำลังกายให้พยายามออกกำลังกายให้ห่างจากเวลานอนเนี่ยมากกว่าสองชั่วโมงนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายใกล้กับเวลานอนจนเกินไปอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยยังอยู่ในสภาวะที่ตื่นตัวอยู่หลับยากไปมากกว่าเดิมนะคะและมาถึงเคล็ดลับที่ห้านะคะอยากให้ระมัดระวังในเรื่องของการบริโภคเครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าน้ำอัดลมนะคะเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนเนี่ยเราไม่ควรที่จะบริโภคหลังจากบ่ายสองไปแล้วนะคะเพราะว่ามันจะกระทบกับการนอนของเรานะคะหรือบางคนถ้าหากบอกว่าดื่มและสามารถที่จะหลับได้แต่จะเป็นการนอนที่ไม่มีคุณภาพนะคะหรือว่าหลับไม่ลึกนั่นเองขณะที่เราเนี่ยหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทหลับไม่มีคุณภาพเนี่ยร่างกายก็จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆได้น้อยลงเพราะฉะนั้นในกลุ่มของเครื่องดื่มคาเฟอีนทั้งหลายเนี่ยปริมาณที่แนะนำไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง แก้วต่อหนึ่งวันนะคะแล้วก็หลังบ่ายสองแล้วไม่ควรที่จะดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้แล้วนะคะเพราะมันกระทบกับการนอนโดยตรงเลยและมาถึงเคล็ดลับที่หกนะคะก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยเริ่มนอนไปแล้วประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็พลิกไปพลิกมานอนไม่หลับสักทีหนึ่งนะคะแนะนำว่าให้ลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นก่อนอาจจะไปอ่านหนังสือไปนั่งสมาธิไปฟังเพลงไปทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยผ่อนคลายนะคะห้ามนอนเครียดอยู่บนเตียงแล้วก็พยายามข่มตานอนเพราะว่ายังไงยังไงมันก็ไม่หลับนะคะเพราะฉะนั้นก็คือให้ลุกไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วพอรู้สึกง่วงอีกทีหนึ่งกลับมานอนอีกรอบหนึ่งอันนี้จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้นนะคะและมาถึงเคล็ดลับสุดท้ายนะคะเคล็ดลับที่เจ็ดนะคะอันนี้เนี่ยอยากให้พวกเราทำมากๆเลยนะก็คือในเรื่องของการนั่งสมาธิสักประมาณสิบห้านาทีนะคะก่อนนอนอันนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสงบลงมาได้นะคะอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่จะนอนก็ครบไปแล้วนะคะกับเจ็ดเคล็ดลับนะที่จะแก้อาการนอนไม่หลับได้แบบถาวรนะคะถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับนะไปทำกันด่วนๆเลยเดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งเลย วางโทรศัพท์วางโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะอันที่สองจัดสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการนอนไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างเสียงหรือว่าอุณหภูมิต่างๆนะคะเอาให้มันเหมาะสมกับการนอนของเรานะคะเงียบเข้าไว้มืดเข้าไว้นะอันนี้ดีนะคะหลับง่ายอันที่สามเลยเข้านอนแล้วก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาในทุกๆวันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีนาฬิกาชีวิตนะถ้าหากว่าเราทำทุกอย่างเป็นรูทีนมันจะทำให้เราเนี่ยหลับง่ายได้มากยิ่งขึ้นอันที่สี่แนะนำให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะอาจจะเป็นช่วงเช้าก็ได้ช่วงเย็นก็ได้นะคะสักประมาณ สามสิบ ถึงสี่สิบห้า นาทีต่อหนึ่งครั้งนะคะ และสัปดาห์หนึ่งให้ได้สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง แต่มีข้อห้ามนิดหนึ่งก็คือเวลาของการออกกำลังกายเนี่ยไม่ควรจะใกล้กับเวลานอนจนเกินไปนะคะ ควรจะห่างกันมากกว่า สอง ชั่วโมงนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราออกกำลังกายใกล้กับเวลานอนเกินไป อันนี้จะยิ่งทำให้หลับยากมากยิ่งขึ้นนะคะและเคล็ดลับที่ห้านะคะก็คือให้พยายามลดเครื่องดื่มคาเฟอีนทุกชนิด เคล็ดลับที่หกนะคะ ถ้าหากว่าเริ่มนอนแล้วผ่านไป ยี่สิบ นาทียังนอนไม่หลับ แนะนำให้ลุกขึ้นไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะ ให้ง่วงก่อนแล้วค่อยกลับมานอนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยฝืนนอนต่อไปเนี่ยจะยิ่งเครียดมากยิ่งขึ้นและหลับยากมากยิ่งขึ้นนะคะ และสุดท้ายเคล็ดลับที่เจ็ดนะคะ ก็คืออยากให้นั่งสมาธิสักประมาณ สิบห้า นาทีก่อนที่จะนอนนะคะ อันนี้เนี่ยจะช่วยได้มากๆเลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยหลับลึกหลับดีแล้วก็หลับมีคุณภาพมากๆนะคะก็ไปลองทำกันดูนะคะ ทุกคนกับ เจ็ด เคล็ดลับแก้การนอนไม่หลับแบบถาวร ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ